เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว เอา สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆ ท่านครับผม เอา
สวัสดีนะอำเภอโพนทราย
แม่นครับ พิกัดเก่าครับพี่น้อง คนหลายครับ คนหลาย คนหลาย
บ่ได้ภาพนิ่ง ภาพนิ่งหรอกนะ
บ่ได้ บ่ได้ดอก บ่ได้ก็บ่เอา งาม เอาดอกที่เห็นก่อนเด้อ
ลงบ่ได้
ตาอย่าเอาไปไกล ตาอย่าเอาไกลมือ ย่านแต่เหยียบดอกตูมกันล่ะ
ขอนมา เดี๋ยว
ไป ค่อยๆ ค่อยๆ เปิด
อยู่นำไต่ใบไม้เนาะ
รู้กันเด้อพี่น้องว่าเขาหมดเงียบครับ อุ้ย ดอกนี้เธอเอาบ่ เห็ดบ่หมด
หลุดมือ
อุ้ย บ่เอา บ่เอา บ่เอา
เห็ดปวกไก่น้อย
หมู่ใหญ่อยู่ครับ หมู่ใหญ่อยู่ ว้าว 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 ใส่ตามานี่
คือว่า
ดอกงาม เอาข้างนอกก่อน เอาข้างนอกก่อน
บ่แล้ว ย่านมันหลง
เอาดอกที่เห็นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งมาหาดอกตูมมานี่
โอ้ย เดี๋ยวเอาดู
บ่ทันได้ย่างเข้าอุ้มนี่เด้อพี่น้อง ดอกตูม ดอกตูมสิหลายอยู่
จักแม่นบ่แม่น
แม่น
จักแม่น
พุ้น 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 อ้อมไปพุ้น ทางเฮาเอาหม่องแรกพุ้น มันอยู่พุ้นหลาย
อ้อมไปทางใด
พุ้น เข้าทางพุ้น เข้าทางพุ้น เฮ็ดอิหยังก็บ่ถืกแล้วล่ะพี่น้อง เอาออกรถเปียง หนามตัวละ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
โอ้ย เครือ
ถ้าผมก่อน ถ้าผมเนี่ย
นี่ คาเครือ
ระวังหนามเด้อ ระวังหนาม
หรือหาหม่องแทงลงบ่ได้
บ่เอา ดอกน้อยโพด พุ้น
บ่อยากเหยียบให้เสียงดังก็ยังเสียงดังอีกอยู่เนาะ
บางเทื่อเฮาพยายามเงียบปานใดก็สิมีเสียงเล็ดลอดออกมาเด้พี่น้อง บ่ป่องใดก็ป่องหนึ่งเด้ ว้าย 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 เอเล่เลย เอเล่เลยครับพี่น้อง เอเล่เลย
คนก็อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ ทันบ่กล้องทันบ่
บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว เพิ่นบ่มา เพิ่นบ่มา บ่ต้องฟ้าว
เจ้าอย่ามาปลอบใจข่อยเถาะ ข่อยถืกมาหลายแล้ว ข่อยอกหักมาหลายแล้ว โอ้ย ข่อยเบะมาหลายรอบแล้ว ข่อยเลยบ่อยากเว้า
จั่งซั้นผมเฮ็ดจั่งซี้เลยดีกัน
มา มาสวยๆ ว่าแต่สิบ่พ้อ
เดี๋ยวดอกนั้นจั่งเอาไว้ทีหลัง ประสบการณ์สอนให้เฮารู้ว่าพ้อเห็ดปวกแล้วไวที่สุด ฟ้าวเอาฟ้าวแล้ว ยิ่งเงียบยิ่งดี
แม่น
บ่ได้เห็นแก่โตครับ แต่ย้านเพิ่นยาก
ประสบการณ์หลายเทื่อแล้ว
เทื่อใดเทื่อนั้นเลย เอาเลย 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 นี่นะ ส่วนมากมันสิมีดอกตูมมันอยู่ดิ เอากัน ข้างใน ข้างใน เอาใส่ตาไว้มาเนี่ย โอ้ เห็ดมุ่น
เหลือเพิ่นเหยียบค่ะพี่น้อง
นี่เด้
โอ้ มีดปักไว้เลยนะ
ปักไว้เลยเนาะ ผู้ใดเข้าใกล้บ่ได้เด้นี่ มีดปักไว้แล้ว
โอ้ย
อุ้ย ไข่เขียวดอกนี้นะพี่น้อง
งามเนาะ
ที่สุดลงความงามเลย
จะเป็นเห็ดไข่เขียวน้ำหมอกแล้วเนี่ย ไม่ใช่เห็ดปวกแม่ฮ้างแม่หม้ายมั้ง
ปวกจิกครับ
แม่น ดี ปวกจิก จิกดอกเดียว แม่ฮ้างแม่หม้าย
แม่ฮ้าง ไข่เขียวครับ ไข่เขียวดอกสวยๆ ครับผม
พอแล้ว หาเห็ดปวกนี่ เวลาย่างอย่างคัก
บ่ว่าแล้วพี่น้อง
พอได้แกงก็พอ
แม่น
พอได้กินได้อยากอยู่
บ่หักโหมครับ
เด้อค่ะ หมาน ถือว่าหมานแกงใหญ่ ขี้คร้านแต่กะตา อันนี้เลย
มีแต่ขางามๆเลย
จังได๋ก็ จังได๋ก็แซ่บตอนแกงคือเก่าแหละ หวานสายๆ ก็หมานเติบอยู่ค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ มาฮอดป่ากะ 2 โมงกว่า ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ สรุปยอดมื้อนี้ก็หมานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
หมานๆ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ ได้บักอย่างหลายๆนะ ออกจากกะตาบ่ทันเบิดเลยนี่ พี่สิวางงามๆให้เบิ่ง โอ้ ได้หลายอยู่ โอ้ เห็ดข้าวแป้งกับบางพอง ขางามๆเลย ฟ้าว งัดเอา งัดเอา บ่ได้ลากฟ้าว บ่ได้ลากซ้า ฟ้าวเลย ฟ้าวงัด <laughs> คนฟันฟืนกับคนขุดอีโปม อ้อมข้างอ้อมแอว <laughs> หลายอยู่ เห็ดไข่นี่ส่วนมากบ่ได้ถ่าย เห็ดไข่ เห็ดข้าวแป้ง โพด โพด ในกะตาว่าท่านเอาโพด สรุปยอดแล้วได้บักอย่างหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง โพด โอ้ อีพอเพิ่นว่าแต่หมู่น้อยๆ เพียงแต่สปีดในการเก็บแค่นั้นเอง ฟ้าว <laughs> นาทีเลยบ่ยาว ได้ไปอย่างหลายเติบ ดอกแน่กะถ่าย ดอกแน่กะบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ อ่ะ บัดนี้ให้เบิ่งสรุปยอดเห็ดแล้ว เดี๋ยวสาวเจ้ยสิมาอ่านรายชื่อผู้ร่วมทำบุญโรงทานนำเด้อค่ะ บัดนี้ มา บัดนี้กะฮอดเฮือนแล้วกะสิสรุปยอดผู้เพิ่นร่วมทำบุญนำ สิอ่านรายชื่อให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่ามีจักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 ท่านเนาะค่ะเนาะ คุณพี่ละออศรี วงศ์วันดี 2,000 บาท คุณป้าทองสุข บุญสิงห์ 200 บาท คุณป้ารัตนาพร ธรรมแพทย์ 500 บาท คุณจิราพัฒน์ ดาว น้องตั๊ก อ๋อ อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบ่ได้อันนี้ แต่เพิ่นขานรายชื่อไว้แต่โดนแล้วซื่อๆ อันนี้ลบออกเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นอันนี้ คุณน้องบน ออฟฟิศเกิร์ล 300 บาท คุณน้องทราย พุทธคุณ 300 บาท คุณพิกุล พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กเนาะค่ะเนาะ 1,000 บาท คุณมัทนา ขยันการ 1,500 บาท คุณณัฐพร วรธงชัย พร้อมครอบครัว 500 บาท คุณอนง 200 บาท คุณอุบล ทานธรรม 300 บาท คุณชุติการชาแนล น้องตรีเนาะค่ะเนาะ นี่คุณชุติการชาแนล น้องตรี แม่นๆๆ น้องตรี จากอิหยังเกาะ โอ้ย ลืมอีกละ <laughs> 1,000 บาท
น้องตีอยู่นอร์เวย์
เออ อยู่นอร์เวย์ แม่นๆๆ เออ น้องตีอยู่นอร์เวย์ขนาด
สิสับสนกันกับกุล
โอ้ย น้องกุลนั่นอยู่
สวีเดน
ออสเตรียหรือออสเตรเลีย
สวีเดน
แม่นบ่ แม่นบ่
อีสานโคราชสวีเดน
ติ
เอาอ่านรายชื่อ
<laughs> ฮอดผู้ใด ฮอดน้องตี้แล้ว แล้วก็พี่นิ้ง 500 บาทค่ะ คุณกันติมาและคุณเดวิส 1,000 บาท อ่านชื่อถืกบ่บุ กันติมาหรือคันติมานี่แหละ เพราะว่าเพิ่นให้เป็นภาษาอังกฤษมา สาวเจ้ยอ่านบ่ออก แปลได้จังซี่นะ <laughs> ตาม
ตาม หันอ่านผิดจังใดก็คอมเมนต์มาบอกเด้อ ตามจริงก็อยากได้อันชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
แม่นแม่น แล้วก็คุณธัญพร ฮิล 1,782 บาท พร้อมครอบครัวเนาะ อันนี้แม่บิวอเมริกาฮาวาย นี่ พร้อมครอบครัวนี่ คุณธัญพร ฮิล แม่บิวอเมริกาฮาวาย เพิ่นก็มีช่องยูทูบ มีเพจนะ ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง กะวันที่ 15 นี่ค่ะ โรงทานก็มีขนมโทริยากิ ขนมโทริยากิประมาณ 350 ถ้วย 50 กล่อง แล้วก็ 50 กล่องเนี่ย 5,000 บาท แล้วก็ผู้ใดอยากเห็นอ้ายคำหลวงมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ้ายคำหลวง ปลาทูอ้ายคำหลวง ปลาทูนึ่ง
ได้ครับ
ปลาทูนึ่งของอ้ายคำหลวงค่ะ
แม่นครับ
ปลาทูของอ้ายคำหลวงจำนวน 4,000 บาท นั่นแหละ แล้วก็คันผู้ใดสมทบมาอีกก็คือว่าถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟให้วัดเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตั้งแต่ป่าฮอดเฮือน